เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมส่องดูใกล้ๆแล้วนะครับ เจ้าตัวไรแดงของเราเนี่ยดูซิว่ามีตัวโรติเฟอร์เกาะอยู่หรือเปล่านะครับ ลองตัดสินด้วยตาของตัวเองนะครับ เห็นไหมครับ ตัวไรแดงระยะใกล้ๆ จะสังเกตว่าไม่มีโรติเฟอร์เกาะอยู่ที่ตัวเขาเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยแสดงว่าโรติเฟอร์ที่ลงน้ำเขียวของผมวันก่อนเนี่ยมันไม่ใช่ศัตรูของตัวไรแดงนะครับ ไม่ใช่ตัวบาคิโอนัสรูเบนนะฮะ ก็คิดว่าไรน้ำนางฟ้าเนี่ยเป็นไรน้ำขนาดใหญ่นะครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่พวกโรติเฟอร์จะมาเกาะตามตัวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยากนิดนึงแล้วก็